สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเที่ยวนะฮะสกายวอล์กนะแห่งใหม่ของสุพรรณบุรี นี่คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่หมู่เจ้าขานะคะ ผู้ใดเบิ่งจบแล้วก็สิอยากไปทันทีเลยนะฮะนี่คลิปบ่ตัดเลยหมู่เจ้าขาเอามาแบบเต็มๆนะฮะ เบิ่งหน้าหนูข่อยดูแลเขียวบ่นี่ <laughs> นะฮะไปเที่ยวแบบเก๋ๆเพิ่นมีรถกอล์ฟนะฮะรถกอล์ฟรับส่งพร้อมหมู่เจ้าขานะคะ นะฮะเพิ่นก็พารถกอล์ฟก็สิพาขี่ไปพุ่นละเทิงๆพุ่นหมู่เจ้าขาไปไหว้พระนะฮะขอพร บรรยากาศโดยรอบนะโหยอันนี้อยู่ในภาพอยู่ในโทรศัพท์มันก็สิเป็นแบบนี้แหละหมู่เจ้าขานะฮะแต่จริงๆแล้วงามเด้อนะฮะห่างจากกรุงเทพนะฮะ100 กิโลนะฮะนิดๆนะบ่ฮอด150ดอก ไปนะฮะ
ค่าบริการเรายังไงครับ
อยู่ตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
อ๋อได้เลย
นะฮะ ตอนนี้สกายวอล์กเพิ่นก็บ่ทันได้เปิดนะฮะ
โอเค
สกายวอล์กงามนะผู้เจ้าขานี่ทางซ้ายนี่เห็นบ่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะฮะหุบเขา เนาะอันนี้ก็พื้นที่กำลังสิขี่รถไปนะ
หน้ารถมาไหมล่ะ
มีไหม
มีอยู่ โอ้โห สวยมากเลย
เนี่ยเราก็ได้ลงนะฮะรถกอล์ฟแล้วนะนี่คือเป็นภูเขาที่เรามองเห็นนะฮะที่ข้างบน และตรงนี้เพิ่นกับเขาเจ้าก็เจาะนะฮะเจาะภูเขาเป็นถ้ำเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นหมองเลี้ยงปลาตีฆ้องนะฮะให้อาหารปลามีตู้นะฮะหยอดให้อาหารปลาโอ้บรรยากาศดีนะบรรยากาศเฮานั่นฮ้อนๆนะฮะพอเข้ามาตรงนี้แล้วเย็นซวยๆหมู่เจ้าขาเย็นอีหลีนะฮะนี่ก็เข้ามานะคะ บริจาคธูปเทียนมาไหว้พระนะฮะนี่แล้วแต่เฮาสิทำบุญประจำวันเกิดนะฮะหลายอันหลายอย่างนะฮะ ต่อลายมือนะฮะแล้วก็ เจิมหน้าผากนะ มามีหลายพี่น้องค่ะความเชื่อศาสนาพุทธเฮาเนาะนะเห็นบ่รูปพระพุทธรูปนะฮะอยู่ตาม เขาอ่ะเนี่ย แล้วจะ แกะสลักด้วยหินโดยเฉพาะเลยนะฮะหินภูเขาเลยนะบ่ได้ยกบ่ได้หยังนะอันนี้คือแม่ธรณีนะฮะไหว้แม่ธรณี ส่วนนี้ก็คือสกายวอล์กนี่แหละจ้านี่แหละคือแลนด์มาร์คที่นะฮะ สิดึงดูดนักท่องเที่ยวนะหรือดึงดูดหนูมากกันแล้วกัน แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดหมู่เจ้าค่ะ เพิ่นบ่ทันได้เปิดนะคะ เพิ่นรอเปิดอีกทีนะฮะ ต้นปี 68หมู่เจ้าขานะ เพิ่นก็เปิดช่วงปีใหม่อยู่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเบิ่งนะฮะ เนี่ย เห็นบ่นี่นะฮะ อันชื่อเพิ่นยาวๆนะผู้เจ้าขา อันนี้ก็เลยบ่บอกชื่อเพิ่นดอกเนาะ แต่ที่แน่ๆสวยงามตระการตานะฮะ อิ่มบุญ อิ่มสุน อิ่มทานนะ มีพระอาจารย์ มีเนี่ยมาให้พรนะฮะ มามีส่วนสุอย่างเลยนะฮะ เหมือนอยู่ในวัดเลยนะฮะ วัดก็อยู่ข้างๆนี่ผู้เจ้าค่ะ เนี่ยบรรยากาศลานจอด